จัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิชกิจพรจีราภักดิ์นายกสมาคมค่ะ วันนี้นะคะได้พบนายกสมาคมถ่ายทอดสดกับสกู๊ปพิเศษนะคะ กับสมาคม APLITA ของเรา ประชาชนที่ติดตามนะคะ นายกสมาคมทั้งในประเทศและต่างประเทศขณะนี้นะคะ นายกขออนุญาตนะคะโปรโมทสินค้าที่มีคุณภาพ และก็ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยจากภาคเหนือของเรา โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะคะ สินค้าที่อยู่ข้างขวาและข้างซ้ายของนายกสมาคมนะคะ วันนี้เนื่องจากจะเป็นบรรยากาศพิเศษนะคะ เราจะมีแขก วี ไอ พี จากประเทศจีนที่จะบินตรงสู่ประเทศไทยและก็มีกำหนดการเข้าพบนายกสมาคมในวันนี้ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะคะ นายกอยากจะขอขอถือโอกาสโปรโมทสินค้าวัฒนธรรมภาคเหนือของเรา โดยเฉพาะนะคะ เครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ เดี๋ยวประชาชนจะไม่เข้าใจว่าสินค้าศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราประจำอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ ประจำอยู่ที่นะคะ ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะ จุดเด่นของสินค้านะคะ สินค้าเครื่องเครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นแหล่งดินดำคุณภาพเวียงกาหลงนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีลายโบราณ ด้วยสีธรรมชาติเฉพาะถิ่น เคลือบขี้เถ้าไม้มงคลนะคะนายกบอกก่อนนะคะ นี่คือเบื้องต้นที่นายกขออนุญาตนำเสนอออกสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศให้ประชาชนได้เข้าใจ ลวดลายต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าลายที่นำเสนอออกสู่สาธารณชนทั่วโลก จะมีลายที่บ่งบอกลักษณะถึงอำนาจนะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของความเป็นอายุยืนนะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของความเป็น พืชมงคลหรือพืชมงคลนะคะ อย่างเช่น ดอกไม้ที่ประจำสัญลักษณ์ก็คือดอกกาหลง หรือพฤกษานานาพันธุ์ในเรื่องของความเป็นรักษาวัฒนธรรมไทยของเราประจำภาคเหนือนะคะ โดยที่ท่านอาจารย์ทันริจิตตังนะคะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรนี้ขึ้นมา และก็ทำให้ เครื่องลายโบราณนะคะ เครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ ออกสู่สาธารณชนทั่วโลกถือว่าได้สวยงามมาก นายกขออนุญาตนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะพี่ชายของนายกสมาคมเป็นคณะทำงานนะคะ ท่านได้นำมาจากเวียงป่าเป้านะคะ ลายนี้จะเป็นลายพฤกษานานาพันธุ์นะคะ อยากให้ทางประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เห็นภาพที่สวยงามที่สุดนะคะ ในเรื่องของความสวยงามในเครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ อันนี้คือลายพฤกษานานาพันธุ์นะคะ เหมาะสำหรับในเรื่องของ การ ฝาก ฝากเป็นของขวัญในช่วง Merry Christmas ช่วงปีใหม่หรือวาระสำคัญสำคัญที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงปลายปีแล้วนะคะ นายกฝากในเรื่องของ เครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ อันนี้คือ แบรนด์ตัวที่สำคัญสำคัญรู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับ signature ของท่านด้วย นอกจากนั้นนะคะ เครื่องที่จะเป็นแก้วน้ำน้ำชานะคะ แก้วน้ำชาที่สวยงามนายกขออนุญาตนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นแก้วน้ำชาที่เป็นลายของ สัตว์สัญลักษณ์สัตว์ที่ให้ให้ความโชคดีคือหงส์ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะท่านประธานคะอยากจะได้ยินเสียงของท่านประธานในเรื่องของที่มาของวัฒนธรรมทางภาคเหนือของเราด้วยค่ะท่านว่า เครื่องเคลือบเวียงกาหลงมีที่มาสั้นๆให้ประชาชนของเราเนี่ยได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมอันยาวนานนะคะ เกือบพันปีเป็นอย่างไรบ้างคะท่านท่านประธานคะกราบเรียนเชิญค่ะ
อืมครับอ่าท่านผู้ชมที่เคารพครับ อ่าถ้าพูดถึงนะเรื่องบรรดา เครื่อง เคลือบหรือว่าเครื่องลายครามทั้งหลายนะมัน มันมีความเป็นมามายาวนานคู่กับพื้นแผ่นดินที่ถูกเรียกว่าอุษาคเนย์นะ อ่า บางยุคก็ ถือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าชมพูทวีปนะ แล้วก็บางยุคก็ถูกเรียกว่าเป็นสามยาม
ค่ะ
นะ สามยามก็หมายถึงดินแดนที่มีสามฤดูกาลนะแล้วก็ ด้วย พื้นที่ พื้นที่ส่วนใหญ่นะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคนี้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารนะแล้วก็ เรื่องของพวก ดินพวกแร่ธาตุต่างๆนะซึ่ง เป็นที่ ยอมรับกันมาอย่างช้านานนะแล้วก็ในในส่วนบางบางพื้นที่อย่าง แถวลำปางหรือว่าในย่านเชียงราย พะเยา นะ
ค่ะ
ตลอดไปจนถึงฝั่ง อีกฝั่งแม่น้ำโขงนะสมัยยุคสมัยโน้นเขาเรียกว่า เมืองล้านช้างนะอย่างยุคของ แม่นางกาหลงซึ่งถือว่าเป็น เป็นพระมารดาของพ่อขุนบรมฤกษ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งมี ชีวิตอยู่ประมาณเมื่อหนึ่งพันพศหนึ่งพันสองร้อยหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีก่อน
ค่ะ
นะ แล้วก็ในยุคที่ ภูมิภาคนี้ถือว่ารุ่งเรืองที่สุดก็ก็ว่าได้นะในยุคของของพ่อขุนบรมฤกษ์มาจนถึงยุคของพ่อศรีวิชัยนะ ถือว่ายุคนั้นเป็นรุ่งเรืองอย่างมากก็ ด้วยบารมีของ บูรพกษัตริย์ในยุคนั้นนะทำให้เกิดความสงบร่มเย็นแล้วก็
ค่ะ
ทำให้ระยะเวลาที่มันมีความสงบของแผ่นดินเนี่ยทำให้บรรดาของ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะ รวมถึงพัฒนาการทางด้านที่เกี่ยวข้องกับ เชิงวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะได้มีการพัฒนาเป็นเวลายาวนานพอสมควรนะในยุคนั้นก็กินเวลากว่าห้าร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็ถือว่าสิ่งที่ได้ถ่ายทอดมาสู่ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมรดกทางสังคมที่ล้ำค่าจริงๆนะครับ ขอขอเอา เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะ
สั้นๆนะคะ เนื่องจากว่า เครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ ตอนนี้นะคะ สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ทันริจิตตังนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรในการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรม ประจำภาคเหนือของเราโดยเฉพาะอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายของเรา นี่คือสิ่งที่คนไทยของเรามีความภูมิใจนะคะ ที่จะนำเสนอ Product นี้นะคะ ออกสู่ตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนที่รอชมนะคะ สามารถนะคะสั่งจองได้ที่สมาคม APLITA ของเราได้เลยทันทีจะเป็นทางอีเมลนะคะ ก็สามารถสั่งมาผ่านเราได้เลย โดยที่มีเงื่อนไขราคาพิเศษและส่งตรงถึงประเทศนั้นๆได้เลยนะคะ อยากจะฝากให้ประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้ชมความงาม เครื่องเคลือบเวียงกาหลงนะคะ ให้กับประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศในวันนี้ด้วยค่ะ และก็ท้ายที่สุดของสกู๊ปพิเศษของรายการนะคะ นายก APLITA คุยกับประชาชนค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราภักดิ์นายกสมาคมนะคะ รอชมต่อไปค่ะ วันนี้ว่านายกสมาคมจะมีสินค้าทั้งหมดกี่รายการที่จะนำเสนอออกสู่ตลาดในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ